ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงกลางดึกของคืนวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็เกิดเหตุระทึกหลังฝนตกหนักนานหลายชั่วโมงน้ำที่เอ่อท่วมในเกาะเกร็ดมีปริมาณมากแรงดันน้ำพังบ้านสองสามีภรรยาหนีวุ่นกลางดึกค่ะโดยนางวันดีตันดิรกอายุหกสิบแปดปีอาชีพค้าขายชาวบ้านหมู่ห้าตำบลเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวคมชัดลึกออนไลน์ค่ะว่าเมื่อคืนวันที่สามประมาณสามทุ่มนิดๆนะคะสามีคือนายไมตรีอินทนามอายุเจ็ดสิบสองปีมีอาชีพรับจ้างทั่วไปมาบอกกับตนเองว่าบ้านกำลังรับแรงดันของน้ำไม่ไหวให้รีบออกจากตัวบ้านจากนั้นฝาข้างบ้านที่ถูกแรงดันน้ำที่ไหลแรงทนแรงดันน้ำไม่ไหวพังแตกหักน้ำทะลักไหลเข้าตัวบ้านอย่างรวดเร็วทำให้ข้าวของเสียหายเพียงชั่วพริบตาค่ะ
ก็เรียกลูกสาวให้ไปดูในห้องมันมีทีวีทีเวอร์ให้เอาของออกไป ยังไม่ทันออกเลย ลูกสาววิ่งเข้ามาลงไปไม่ทันเสียงมันลูกสาวบอกว่าให้สับไฟก่อน สับไฟก่อนเขาเลยสับไฟหมดพอสับไฟเสร็จ
อืม
มันขึ้นมาหมดเลย มาทั้งข้างล่างข้างนี้มันระเบิดตูมหมดเลยแล้วมันก็ทีวี
อ๋อ อืม
ทีวีแล้วก็ตู้เย็นอ่ะ ใช้ไม่ได้แต่ลากออกไปเอาของเขิงออกแล้วก็เนี่ยหมดเตียงนอนหมดที่นอนจมน้ำหมด
ค่ะ โดยสาเหตุนะคะก็เกิดจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ไหลเข้าท่วมในเกาะเกร็ดมาเป็นเวลาหลายวันและมีปริมาณมากเนื่องจากปริมาณฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมงทำให้ปูนข้างฝาบ้านต้านน้ำไม่ไหวเกิดเสียงระเบิดดังเปรี้ยนะคะก่อนที่ปูนฝาบ้านจะแตกหักเนื่องจากรอบบ้านนะคะถูกน้ำท่วมขังทั้งหมดค่ะโดยนางวันดีกล่าวอีกด้วยนะคะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตนเองได้หยิบกางเกงขาสั้นออกมาจากบ้านได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะเนื่องจากต้องเอาชีวิตรอดก่อนก็ถือว่าโชคดีที่ตนและครอบครัวไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแต่เป็นห่วงบ้านและก็ไม่อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นจึงได้อาศัยศาลาอเนกประสงค์ของวัดมะขามทองพักชั่วคราวไปก่อนค่ะเพราะตอนนี้บ้านพังไม่มีที่อยู่ตนเองอยู่บ้านนี้มานานนะคะอยู่เกาะเกร็ดมากว่า สี่สิบ ปีแล้วแม้จะประสบปัญหาน้ำท่วมทุกปีแต่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
มันมาเร็วเลยสี่วันนี่มันมาเร็วสุด
แรง อืม
มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาขนาดนี้
ค่ะ
เราก็ไม่ไม่คิดเพราะมันปีห้าสี่เราก็ยังอยู่ได้แหละขึ้นไปอยู่บนบ้านไงปีอื่นๆก็อย่างเงี้ยอยู่กันอย่างงี้ของก็เข็นขายพายเรือขายมั่งเข็นขายมั่งแล้วปีนี้ขายไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
คนแบบไม่มีจะกินกันนะตามบ้าน
อืม
ก็ไม่มีจะกินเราก็ไม่รู้จะไปขายใคร
อืม
ขายได้เสาร์อาทิตย์ก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าแล้ว เราก็หมดทาง
ทางด้านนางวัชราพรสินสุขผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลเกาะเกร็ดนะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะว่าปริมาณน้ำปีนี้ที่ท่วมในเกาะเกร็ดถือว่ามากกว่าปีก่อนๆแม้จะยังไม่รุนแรงเท่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะแต่ก็ถือว่ารุนแรงค่ะเพราะปี ห้าสี่ บ้านที่เกิดเหตุยังอาศัยอยู่บนบ้านชั้นสองได้แต่ปีนี้ด้วยกระแสน้ำที่แรงประกอบกับฝนตกหนักส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะคะซึ่งเบื้องต้นทางพมจ.จังหวัดนนทบุรีได้ประสานมาให้ความช่วยเหลือชาวบ้านให้ย้ายออกไปพักที่อื่นชั่วคราวแต่ชาวบ้านไม่มีใครอยากย้ายออกนะคะส่วนเรื่องซ่อมแซมบ้านของนางวันดีนั้นต้องรอน้ำลดลงก่อนค่ะถึงจะซ่อมแซมได้นะคะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ โทรหาหน่วยงานน่ะนะคะพมจังหวัด
เออ
เขาจะมาช่วยเหลือ
เออ
เขาบอกว่าจะอยากให้คนไปอยู่ข้างนอกแต่ชาวบ้านไม่ยอมไปอยู่แล้วเพราะเขาเคยอยู่ที่นี่อ่ะเขาไปอยู่ที่นอกข้างนอกเขาไม่ไปหรอกแต่เขาบอกว่า จะซ่อมแซมให้ต่อเมื่อน้ำลดคือตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วจริงไหมเพราะตอนนี้มันมีน้ำแต่ถ้าน้ำลด
อืม
เขาจะมาเข้ามาช่วยเหลือ
ทั้งนี้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ได้เอ่อล้นเข้ามาท่วมในเกาะเกร็ดหลายวันแล้วนะคะปีอื่นส่วนใหญ่จะท่วมตามสถานการณ์น้ำขึ้นน้ำลงแต่ปีนี้ดูจะรุนแรงกว่าประกอบกับชาวบ้านขาดรายได้มานานจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะพอเริ่มจะมีนักท่องเที่ยวก็ต้องมาเจอกับน้ำท่วมโดยสถานการณ์น้ำสองวันที่ผ่านมาท่วมสูงจากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยากว่าสองเมตรแล้วค่ะและเท่าที่สังเกตระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีแม้ว่าชาวบ้านจะชินกับน้ำท่วมแต่ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะ
ที่มันหนักจริงๆอ่ะ สองสามวันเนี้ยคือหนักมากแล้วบ้านที่เขา
อืม
นี่ก็เพิ่งเมื่อคืนนี้คือปีนี้ก็หนัก หนักไม่เท่าปีห้าสี่นะก็ถือว่าหนักกันแหละเพราะว่าหนักกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
อืม ชาวบ้านก็ลำบาก
ซึ่งขณะนี้นะคะความต้องการของชาวบ้านในเกาะเกร็ดหลายรายนะคะมีความต้องการในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงยารักษาโรคซึ่งนับเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ทางชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือค่ะ